กระผม นายสราวุธเพ็ญพัก
นายสราวุธเพ็ญพักนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนามแท่งและทีมบริหารและทุกภาคส่วนในตำบลหนามแท่งร่วมกันสืบสานประเพณีวันออกพรรษาที่วัดโชติการามบ้านชาติด้วยความเมตตาจากพระครูโกศลโชตยานุรักษ์จัดงานบุญมหาสังฆทานในวันเดียวกันด้วยพุทธศาสนิกชนนำโรงทานและมาร่วมงานอย่างหนาแน่นงานนี้นายประสิทธิ์นามพิมพ์กำนันตำบลหนามแท่งเป็นประธานเปิดงานภายในงานมีการแข่งขันโยนลูกข่างหมุนนานการวิ่งโถกเทกการเสงกรองและการแข่งขันร้องเพลงลูกทุ่งหมอลำพร้อมหางเครื่องทางโรงเรียนบ้านชาติโดยนายเด่นชัยสุขแสวงผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชาตินำโรงทานของโรงเรียนบ้านชาติมาร่วมกับชุมชนพร้อมการแสดงโชว์จากคณะครูนักเรียนบนเวทีประกวดด้วย ชาวบ้านในชุมชนและทุกภาคส่วนในตำบลหนามแท่งมาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง
พื้นเมืองอีสานเฮาตั้งแต่เก่าโบราณมา